สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอบเห็นสมาชิกวุฒิสภาของเราสนใจด้วย สวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะขออนุญาตพูดคุยกับท่านก่อนได้ไหมคะ
ค่ะท่านค่ะ
ก่อนที่จะคุยกับกันในบูธนะคะสวัสดีค่ะตอนนี้
ได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านค่ะ
ท่านได้มาชมอยู่บูธขอนแก่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
พอดี
ค่
นะพอดี
ท่าน
ะ
stuck อยู่อันเดียวตอน
สนใจ
ค่ะ
ท่านสนใจส่วนไหนคะ
ตอนแรกก็สนใจว่าเขาจะมี
ขอโทษค่ะ
ให้เราเป็นโดยสารได้ไหม
อ๋อ
คือพูดกันเรื่องสนุกสนุกมากกว่า
อ๋อ
นะ
<laughs>
ค่ะ
แต่จุดสำคัญที่เราสนใจมากตอนนี้คือเรื่อง โรงไฟฟ้าชีวมวล นะกำจัดขยะหรือพวกเศษไม้เศษอะไรต่างๆ พวกนี้เพื่อมาผลิตไฟฟ้า นะและพอดีผมเป็นประธาน กรรมาธิการพลังงาน
อ๋อค่ะ
นะก็เลยตรงเป้าพอดีเลยก็เลยและอีกอย่างนี้อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจะมาพรุ่งนี้ เกี่ยวกับเรื่อง ชีวมวลอะไรต่างๆ พวกนี้ก็เลยขอเชิญ
ค่ะ
ไปร่วมประชุมกรรมาธิการด้วยเลย
อ๋อค่ะ
นะให้ความรู้พวกเราหน่อย
ค่ะ
นะ ก็คุยกันถ้ามีอะไรก็ปรึกษากันมีอะไรจะช่วยกันก็ ทำหน้าที่ ครับ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะนี้เริ่มเห็นการต่อยอดแล้วนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ใช่ไหมคะ
ซึ่งท่านอยู่ กรรมาธิการพลังงาน ซึ่งตรง
ใช่
เป็นประธาน
จุดเลยเป็น
ตรงเป็นค่
ด้วยครับ
ประธานด้วย
ะ
ผลักดันทางด้านนี้โดย
นะคะ
ค่ะ
เฉพาะเลย
โอ้
ค่ะหลังจากที่ท่านเยี่ยมชมบูธแล้วอะค่ะไม่ทราบว่าภาพของการจัดงานในวันนี้ท่านมองว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
และ
ก็มี 2-3 บูธที่ผมก็ ว่าดีนะฮะคือผมไม่ได้แวะทุกจุดนะ
ค่ะ
ถ้าแวะทุกจุดคงดีทุกจุดนั่นแหละใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
แต่คือเดินผ่านๆก็มา stuck เห็นโดรนเนี่ยก็เลย stuck นานหน่อย
ค่ะ ค่ะถ้า
เข้าไปประชุมต้องกลับมาต่ออีก
ค่ะมีอีกหลายบูธเลยนะคะถ้าสมมุติว่าท่านสะดวกก็เรียนเชิญเยี่ยมชมทุกบูธเลยนะคะ
ครับครับครับได้เลยครับ
ค่ะ
ท่านบุญส่งสั่งมาแล้วด้วย
อ๋อ <laughs>
<laughs> ครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับนักวิจัยในบูธของม
ใช่ค่ะ
หาวิทยาลัยขอนแก่นกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ขอต้อนรับเข้า สู่บูธของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
เชิญค่ะ
วันนี้
ค่ะ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีอะไรมานำเสนอให้กับสมาชิกวุฒิสภาของเราบ้างคะ
คาดว่าน่าจะเป็นงานที่น่าสนใจมากเพราะท่านสมาชิกชมแล้วนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวเรียนเชิญค่ะ
ได้ครับ ครับก็สวัสดีครับผมอาจารย์อาทิตย์ภูผาผุดนะครับกับอาจารย์
ครับผมอาจารย์เจษฎาโพสมนะครับ
ครับแล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้จะมีอาจารย์มาอีก2ท่านอาจารย์ขวัญตรีแสงประชาธารักษ์แล้วก็อาจารย์กิติพงษ์ลาลุนก็วันนี้ผมขออนุญาตพูดภาพรวมนะครับที่เรานำเสนอมาก็ภาพรวมหลักๆก็คือเราจะเป็น เน้นทำเทคโนโลยีที่ช่วยในด้านการเกษตรแล้วก็เน้นมาที่เรื่องของ การลดการใช้พลังงานลดการใช้สารเคมีแล้วก็การจัดการ ไร่ ทั้งไร่อ้อยข้าว มันสำปะหลังที่เป็นพืชเศรษฐกิจหลักแล้วก็พืชอื่นๆให้มีประสิทธิภาพ มากขึ้นอย่างยกตัวอย่าง เทคโนโลยีที่เห็นข้างหน้าก็จะมีตัวโดรนถ่ายภาพแล้วก็ตัวโดรนฉีดพ่นอย่างตอนนี้ตัวโดรนถ่ายภาพหรือโดรนสำรวจที่เรากำลังทำวิจัยอยู่ร่วมกับ หลายๆหน่วยงานภาคเอกชนทั้ง โรงงานมันสำปะหลังเองก็ดี ที่ผลิตข้าวเองก็ดี แล้วก็โรงงานน้ำตาลหลายๆโรงก็จะมีใช้โดรนสำรวจในการตรวจดูว่าตรงไหนมีวัชพืชจุดไหนบ้าง จากนั้นพอเราได้ภาพถ่ายที่รู้แล้วว่าจุดไหนมีวัชพืชอะไร เราก็จะมาให้โดรนฉีดพ่นไปฉีดเฉพาะจุด ดังนั้นจะช่วยอะไรได้บ้าง ลดการใช้สารเคมีแน่นอนแล้วก็เรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราไป ทำสัญญาว่าเราจะเป็น ประเทศที่เป็น carbon neutral ในปี 2030 ซึ่งตรงนี้มีความสำคัญมาก แล้วก็หน่วยงานภาคเอกชนกำลัง concern เรื่องนี้มาก เพราะถ้าเกิดเราทำไม่ได้ต่อไป เราอาจจะเจอภาษีเรื่องของการซื้อขายระหว่างประเทศนะแล้วก็เรื่องของการลดต้นทุนสาร แล้วก็ช่วยให้ปกติตอนนี้ เกษตรกรที่ใช้โดรนฉีดพ่นตอนนี้ใช้อย่างแพร่หลาย แต่ว่ายังฉีดแบบทั้งพื้นอยู่ดังนั้นต่อไปเป็นไปได้ไหมที่เราจะฉีดเฉพาะจุดที่มีเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เราจากที่ทำโครงการมาร่วมระยะเวลา 5-7 ปีก็ที่ทำร่วมกับบริษัทเราสามารถทำตรงนั้นได้แล้วครับ แล้วก็มีตัวระบบฟาร์ม ERP ที่จะมาจัดการทั้ง เรื่องของรับคำสั่งซื้อการ เรื่องของทำบิล แต่ก่อนเกษตรกรก็ ทำโดยที่ใช้ประสบการณ์อย่างเดียว แต่ต่อไปจะมีเหมือนกับคนที่เป็น Service Provider เข้าไปให้บริการ ดังนั้นเกษตรกร สมมติว่าเรามีไร่อยู่แต่บางคนก็มาทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมครับ ก็ต่อไปอาจจะไม่ต้องทำเองก็มี Service Provider ตรงนี้ไปจัดให้แล้ว Service Provider ก็จะประกันราคาให้ได้ แล้วก็มีเรื่องของเทคโนโลยีการไม่ทำลาย เดี๋ยวจะให้อาจารย์เจษฎาให้เนื้อหาภายหลังนะครับ แล้วก็เรื่องของ ตัวนี้แล้วก็ Longevity Farm ที่เราร่วมกับบริษัท คือบริษัททำโรงเรือนปลูกพืชที่เป็นออร์แกนิกแต่ปัญหาที่เจอก็คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าแต่ละพืชต้องให้ปุ๋ยยังไง ดังนั้นเราก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ตรวจวัดค่า pH ค่า EC ค่าอะไรต่างๆในดิน แล้วมาให้ AI ในการระบุว่าต้องให้ปุ๋ยเท่าไหร่ยังไงบ้างครับ แล้วก็เรื่องของการตรวจโรคเพราะว่าปลูกผักออร์แกนิกพอเราไม่ใช้สาร โรคเนี้ย เราจะจัดการยากมาก ดังนั้นถ้าเกิดเราตรวจหาโรคและแมลงไม่ทัน แล้วเขาลุกลามเราจะเอาไม่อยู่ ก็จะมีระบบที่ใช้ AI ในการตรวจโรคเข้ามาครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับการผลิตชีวมวลจะเน้นที่ การใช้ของเสียทางด้านการเกษตรเอามาทำให้เกิดประโยชน์ทั้งอัดเม็ดชีวมวลแล้วก็ส่งเข้าโรงไฟฟ้าชีวมวล แล้วก็มีทำเป็น ถ่านไบโอชาที่เอาไปเป็นสารปรับปรุงดินเหมือนกันเราเอาคาร์บอนไปเก็บลงไปใต้ดินอันนี้ก็ทำให้ดีต่อเวลาเราคำนวณเป็นคาร์บอนเครดิต แล้วก็มีตัวเป็นถ่านอัดแท่งที่เอาของเสียทางการเกษตรมาเผาก่อนโดยที่เผาให้เกิดกระบวนการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์แบบก็จะดีต่อโลกไม่ปล่อยก๊าซขึ้นไปเยอะเท่าการเผาปกติแล้วเราก็เอามาอัดเป็นถ่านอัดแท่งทำให้ได้ถ่านคุณภาพสูงที่ใช้กันตามร้านปิ้งย่างที่ราคาค่อนข้าง สูงประมาณหนึ่งครับ เดี๋ยวต่อไปเชิญอาจารย์เจษฎาพูดเล่าถึงระบบ
ก็อย่าง
การตรวจวัดแบบไม่ทำลายนะครับ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
อาจารย์มา
เราก็พยายามจะพัฒนา พวกเซนเซอร์ทางการเกษตรนะครับ เช่นว่า อย่างประเทศเราไทยเราเองนะครับ ก็ เผชิญปัญหานะครับ ผลผลิตทางเกษตรที่ราคาตกต่ำนะถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำให้มันเป็นเกรดพรีเมียมได้นะ ก็คือก็จะสามารถที่จะ เพิ่มมูลค่านะครับ เช่นมะม่วงทุเรียนมังคุดนะครับ ถ้าเราสามารถเพิ่มมูลค่าของมันได้นะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ย มี ทำให้เกษตรกรนี่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นได้นะครับ ครับผม โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็จบไปนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ใช่ค่ะก็เป็นงานวิจัยที่มีความเกี่ยวข้องกับไม่ว่าจะเป็นการเกษตรการพาณิชย์การพลังงานสิ่งแวดล้อมนะคะครอบคลุมกรรมาธิการของเราหลายคณะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะซึ่ง
อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง
ใช่ซึ่งท่านคณะกรรมซึ่งท่านกรรมาธิการนะคะก็จะได้นำข้อมูลไปใช้ค่ะในการพิจารณากฎหมายและอื่นๆต่อไปนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะและนอกเหนือจากนี้ก็คือในช่วงที่นอกเหนือจากท่านพิจารณากฎหมายอยู่ที่สภาแล้วท่านเองก็มีโอกาสที่ลงพื้นที่ค่ะก็ท่านก็จะสามารถแนะนำงานวิจัยเหล่านี้ให้กับเกษตรกรหรือผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านสมาชิกท่านก็ให้ความสนใจค่ะ
ค่ะ
ผลงานวิจัยซึ่งเป็นนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยขอนแก่นอย่างมากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเราไปที่บูธต่อไปกันดีกว่าค่ะพี่อ้อ
ค่ะ ค่ะ
เป็นบูธของสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นบูธของ
ค่ะ